กูดันไอ้บอลให้
อ๋ออย่าค้าง
ตาย ไอ้บอลมีหนึ่ง ไอ้บอลหนึ่งนะไอ้บอลหนึ่งนะ โน่โน่ยิงกดได้โน่โน่ยิงกด
ท่านมีท่านมี
โอ้เยอะเลยสองตัว
โอ้ไอ้บอลไอ้บอล
ยิงไม่โดนว่ะยิงไม่โดนเนี่ยมันแหลก
วางบีปอนวางบีแล้ว เอเต็มเลยพี่เอเต็มเลย ปอนนี่ไปเอไกลเถอะ
Bomb has been planted.
มาแล้วปอนขวาซ้ายซ้าย
เอาไม่ต้องมีเราก็เฮ้
อยู่กลางพี่กลางหมดกลางหมดปาเปิดไปเลย
ไม่มี
มาพี่ พี่เดี๋ยวปาควันนะ
เป็นต้องปา
ใจเย็นๆนะพี่
เพียงปาละ เออ สวยพี่สวย
ไม่ปลาก็ชนะปลาก็
ใครเปิดไมค์ค้างวะ
Okay, let's go.
พี่โจพี่โจ
กด เอฟ สี่
พี่โจ
กด เอฟ สี่พี่กด เอฟ สี่
พี่กด เอฟ สี่ นะ
ใครวะไอ้ลุงแน่เลย
พี่กดค้างอ่ะ พี่กด เอฟ สี่ ค้างไว้อ่ะ เล่นแท่นเล่นแท่นไหม
สอนเรียกว่า
สามแยกสามแยก
วางเอแล้ววางเอแล้ว
สามแยก
อยู่สามแยกเกมสามแยกขึ้นไอ้บนอ่ะ ทางนั้นอ่ะ สวย
เออหายแหลกสักที
สวย
เบาๆหน่อย
ไอ้เจมส์เปรียบเทียบจะคะแนนหนัก
แปดแปดแปดมันต้องไม่หาเซิร์ฟห้าสิบหรอ มาไวเหรอ
โอ้ยมาไว
อีกตัวโน่เอาได้โน่เออ
โอเคได้แล้ว
Fire in the hole! Fire in the hole!
สามแยกเยอะพี่สามแยก บีบัก
อุ้ยไอ้เหี้ยอยู่ข้างกูเลย
บีบักสองตัว
ทำไมมันแหลกๆวะ
อยู่เชื่อม
ขวามาขวามา
มีนะพี่บี
อุ้ยยิงโดดเลย
รอรอ
โอ้โห
ทำไมมันแหลกๆวะ
ฮัลโหลได้ยินบ้างได้ยินบ้าง
ได้ยิน
All right, let's move out.
พี่โจเลิกกี่โมงอะ เนี่ยไอ้เหี้ยพอพอวิ่งถึงห้องเขียวแม่งแหลกเลย
เกือบห้าโมงอ่ะ เป็นไม่ดีป่ะ
ท่านท่านมีท่านมี
เข้าเกมแล้วเข้าเกมแล้ว พี่เอิร์ธเหรอ
ไอ้ป้า ไอ้ตา
ใช่ใช่
เข้าบีมาแล้วเนี่ย เข้าบีไปเลย บีสอง
เจม
บีสองบีสอง บีบักบีบัก
วางเอแล้ว
ขวาน้องขวา
Bomb has been planted.
โอ้ยตายบีบัก
บีบัก อยากตายเหลือบีเหลือบี เฮ้ยเหลือบีบักตัวท้ายมั้ง
กูจะมี
บีบักบีบักบีบัก บีบักตัวท้าย
เฮ้ยเหี้ยเกือบตายแล้ว
Okay, let's go.
แต่เล่นอาร์คอะใครมีอาร์คมั่ง คอยขออาร์คหน่อย
นี่จะถึงห้องเขียวปุ๊บแม่งแหลกอีกแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยห้องเขียวแม่งโคตรแหลกเลยว่ะ
ลาด
เอาบีแม่งล้านโอ้ยนี่กูกูปล่อยเมาส์แล้วกูจะได้แล้ว
เฮ้ยแท่นแท่นซากุระแท่นทนายซากุระ เจแท็กเจแท็ก
เจ็บแล้ว
เอาเลยไปเอาแท่นเลยโจ
โอ้โห
อ้าวลุง
โอ้โห ดีบน
วางเอนะ
วางเลย ระวัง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 
มีดเหล่าแม่งแล้ว
วางเลยวางเลย
อยู่ไหน
ตกใจเลยบอกระวัง
ไอ้ยูโน่ทำเหี้ยอะไร
Bomb has been planted.
ดูโน่ดิดูโน่ดิ
ผมมานะเดี๋ยวผมมา
ไปไหนอะ อ้าวหลุดอีก
โน่ไปไหนอะ
Okay, let's go.
อะไรหลุดเหรอ อะไรหลุดวะเจม
ทีมมันหลุดออกมาแล้ว
โหสัตว์แม่งแอบขวาแอบขวา
โอ้โหสไน
โอ้โห
แท่นแท่นสองพี่
แทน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 สอง ลุงเอาแทนเลยลุง
Double kill. Headshot.
สามแยกสามแยก
เฮ้ย วางเอนะ
วางสามแยกวางเลยวางเลย ไอ้เจมแม่งวางอย่างเดียวเลยมีหน้าที่วาง
โอ้ยยาว
สามแยกมาสามแยก
ยาวยาวยาว
ไอ้น้องอยู่ขวาอย่างเงี้ย
โอ้ย
โอ้โห
อืมไอ้นี่เจ็บแล้วอีห่าเลยเดี๋ยวสิ
แม่งเลือดเขาน่ารักทุกตัวเลยยกเว้นไอ้นะ
ไอ้ไอ้ตัวผู้
ยกเว้นเลือดสามบ้าง
Bomb defused.
ดันดันไอ้บนไวหมดไหมเอาไหม
หลุดอ่ะพี่เพื่อนหลุดเพื่อนหลุด
มาเดมาเดมาเด
เอาปะล่ะ
Mission fail.
กูเสือซีไฟดิเฮีย
ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวกูเอง
ไปไปวิ่งเลย
ใครเปิดอะกูแหลกอยู่
เออไปอยู่ข้างหน้า
กูเปิดกูเปิดให้
เปิดเองมา
โยอยากเล่นอ่ะ
วิ่ง เข้าบีแล้วเข้าบีเลย
ยาวยาวสองวางเลยไปวางเลย
ยาวสามยาวสามยาวสาม
ไปวางเลย ไปวางเลย
เยี่ยปลาเบิดติด
โอ้ไม่ตาย
เชื่อมเชื่อมเชื่อมสองเชื่อมหมดเชื่อมหมดโดดแล้วโดดหมดโดดหมด
Bomb has been planted.
โอ้โห อยู่ยาวอยู่ยาว เออ
Red team win.
สวยสวย